ทำไมลูกไม่ยอมนั่งคาร์ซีท ถ้าเกิดคุณยังทำสี่อย่างนี้ ลูกคุณไม่นั่งคาร์ซีทแน่นอนค่ะ ข้อแรกฝึกหลังจากที่ลูกอายุ หก เดือนขึ้นไปแล้ว เพราะว่าหลังจากที่เด็ก หก เดือนแล้วเนี่ย หลังเขาจะเริ่มแข็งแรงแล้วค่ะ เวลาเขานั่งในที่ที่เขาไม่คุ้นเคยและเขาไม่อยากนั่ง เขาจะสามารถเกร็งตัวดีดออกมาได้เลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ ขาดการสร้างความคุ้นเคยกับการถูกรัดในเข็มขัดค่ะ เวลาคุณพ่อคุณแม่ในช่วงวัยแรกเกิดเนี่ยมักไม่ได้พาลูกไปไหนค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ลองเอาคาร์ซีทมาฝึกให้ลูกนั่งที่บ้านบ้างนะคะ เขาจะได้คุ้นเคยกับการนั่งคาร์ซีทค่ะ ข้อสามค่ะ ขาดความต่อเนื่อง เป็นกันไหมคะ หลายๆบ้านมักจะพูดว่าไปใกล้ๆแค่นี้ไม่ต้องนั่งคาร์ซีทก็ได้ เด็กก็เริ่มเรียนรู้ว่าบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องนั่งคาร์ซีทก็ได้ และข้อสี่ค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าไม่มีคุณแม่นั่งข้างๆ โดยเฉพาะกับน้องในช่วงวัยแรกเกิดถึงหกเดือนเนี่ย น้องจะมีความผูกพันกับคุณแม่มากๆเลยนะคะ เขาอยากจะเห็นแม่เนี่ยอยู่ข้างๆตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าวันไหนที่คุณแม่ขับรถเองแล้วให้น้องนั่งคนเดียวเนี่ย น้องจะเริ่มไม่อยากนั่งคาร์ซีทแล้วค่ะ ในช่วงแรกๆแนะนำว่าให้คุณแม่เนี่ยหาคนอื่นมาช่วยขับรถให้นะคะ แล้วคุณแม่มานั่งข้างๆเป็นกำลังใจให้น้องค่ะ ก็จะช่วยฝึกให้น้องเนี่ยรู้สึกมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยแม้จะต้องนั่งในคาร์ซีทโดยที่ไม่ได้อยู่ในอ้อมกอดคุณแม่ค่ะ แล้วคุณล่ะคะมีเทคนิคอะไรในการฝึกให้ลูกนั่งคาร์ซีทแชร์มาเล่าให้ฟังกันด้วยนะคะ